สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นอีกแล้วนะฮะมีประเด็น สำหรับ มีท่านที่สอบถามมานะครับว่า องุ่นระยะไหนถึงสามารถยืดช่อได้ ทางหลักวิชาการก็ประมาณ 2-3 เซนฮะถึงยืดช่อได้ แต่ในกรณีที่ ช่อเราเล็ก ช่อเราไม่ใหญ่ ได้ขนาดถึง 2-3 เซน เราจะรู้ได้ไงว่า ระยะดอกประมาณไหน เราถึงสามารถยืดช่อได้ วันนี้ก็จะพามาดูนะฮะพามาดู ก็จะให้ดูนะฮะ ระยะ การจับไข่ปลานะ การจับเม็ดไข่ปลาเล็กๆเนี่ยประมาณนี้ คือเราสามารถยืดช่อได้ ยืดได้แล้วนะฮะ ถ้าตูมมากกว่านี้ เสี่ยงกับการ ดอกจะร่วง เสี่ยงกับการดอกร่วงและ ลูกไม่เสมอ ลูกจะเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยอย่างเงี้ย โอเคอย่างเงี้ยนะฮะ ช่อเราเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ย ถามว่ายืดช่อได้หรือยังยืดได้แล้วฮะไม่ต้องรอถึง 2-3 เซนเพราะ ช่อขนาดเล็กขนาดนี้ คือมันจับเม็ดไข่ปลาแล้วรอด 100% ฮะติด 100% แบบนี้สามารถยืดได้แล้วนะฮะ เนี่ย ช่อแบบนี้เหมือนกันเนี่ยช่อมันไม่ใหญ่ ช่อเล็กๆประมาณนี้ สามารถยืดได้แล้วนะฮะแบบนี้ คือสามารถยืดช่อได้แล้วเพราะ มันจับเม็ดติดแล้ว 100% ส่วน ช่อที่มีขนาดความยาวเนี่ย เดี๋ยวมันจะมองเห็นไหม ขอซูมนิดนึงแป๊บนึงนะฮะ ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าจับเม็ดประมาณนี้ จับเม็ดไข่ปลาเล็กๆเนี่ยเราต้องสังเกตดูให้ดีครับแต่ถ้ารอให้ไข่ปลาที่มัน ออกตูมแล้วฮะคือออกตูมแล้ว ดอกมันใกล้จะบานเต็มที่แล้วอันนั้นคือเรียกดอกตูมแล้ว ถามว่ายืดได้ไหมก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านฮะถามว่ายืดได้ไหมยืดได้แต่ว่าเสี่ยงกับการ ร่วง นะฮะร่วงแล้วก็ม้วน บางทีไม่ม้วนดอก ยืดสวย ก็จริงแต่ว่าการติดลูกไม่ 100% การติดลูกไม่ 100% แบบลักษณะไหนแบบลักษณะคือ ใหญ่เป็นบางลูก เล็กซะส่วนใหญ่ใหญ่น้อย ติดลูกใหญ่น้อยเนี่ยประมาณนี้ คือกำลังพอดีเลย กำลังพอดียืดนะฮะมันบังเงาบังแสงหรือเปล่า ประมาณนี้ มันแสงมันสะท้อนหน้าจอสะท้อนด้วยมองไม่ค่อยเห็นนะฮะก็พยายามดูเอาแล้วกัน เนี่ยประมาณนี้คือว่าถือว่าสามารถยืดได้แล้ว เนี่ยเห็นไหม ดอกเล็กประมาณนี้ถ้าเรา รอให้แบบเหมือนที่ นักวิชาการทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ ที่บอกที่ระบุไว้นะฮะว่าต้องขนาด 2-3 เซนค่อยยืดเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ถึงเซนเลยซ้ำมันจะยืดได้ยังไงนะฮะถ้ารอไม่ได้ฮะเราต้องอาศัยดูการจับเม็ด นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าโทษ อาจารย์นะฮะ ไม่ได้บอกว่าตำราไม่ดีนะฮะตำราดีทุกอย่างนะฮะแต่เราต้องเอามาประยุกต์ใช้นะฮะเนี่ยแบบลักษณะนี้ ดอกเล็กๆตุ่มๆแค่นี้ถามว่ายืดได้ไหมยืดได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าช่อใหญ่อย่างนี้เนี่ยแบบนี้ แบบลักษณะนี้คือมันยังเป็นกลีบอยู่เห็นไหม มันยังเป็นกลีบ นะเป็นกลีบเป็นช่อเป็นช่อเป็นกลีบมา มันยังไม่จับเม็ด ต้องรอให้มันจับเม็ดกว่านี้นิดนึงฮะเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย ถึงจะยืดได้ นะครับก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านที่เก่งแล้วก็ว่ากันไปนะครับว่า ท่านจะทำหรือไม่ทำ หรือใครถนัดแบบไหน ถนัดแบบไหนเราก็ทำเนี่ยอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ย ดอกสั้น ดอกสั้นจุดจูสั้นเล็กๆแต่ว่าจับเม็ดไข่ปลาเต็ม อย่างนี้ ยืดได้ยืดได้แล้วฮะยืดได้ สามารถยืดได้แล้ว ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมไม่มีใครผิดใครถูกนะฮะ การทำองุ่นนะฮะไม่มีสูตรตายตัวนะฮะแค่ เขาเรียกอะไรแนวทางแค่แนวทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้หลักการมันประมาณนี้ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ กับสวนของเราได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาต้องบอกมาอย่างนี้เราต้องเดินตามเขาแบบ เป็นเส้นตรงเลยไม่ได้ฮะ บางครั้งบางทีเราก็ ยืดหยุ่นบ้างฮะยืดหยุ่นบ้างก็คือ ประยุกต์ใช้ ในสวนของเรานะฮะ ถ้าโอเคถ้าได้แบบช่อแบบใหญ่ๆ โตๆ 2-3 เซนอย่างที่ ตำราระบุไว้แบบนั้นคือได้ 100% ทำตามเขาได้ 100% แต่ในเมื่อ เนี่ยอย่างเงี้ย ดอกมันเล็กๆดอกไม่มาไม่เต็มเนื่องจากเราลากนานแล้วมัน เขาเรียกว่า ดอกมันไหลออกช่วงระหว่างเราสะสมอาหารซึ่งเราเบรกไม่อยู่ และพอเบรกไม่อยู่เรา งดน้ำ เจอฝนดอกไหลเราเด็ดทิ้งดอกไหลเราเด็ดทิ้ง ถามว่าพลังงานไปไหนพลังงานสารอาหารก็ไปกับดอกที่เราเด็ดทิ้ง ทำให้ดอกเนี่ยดอกทั้งหลายที่ออกมา ค่อนข้างจะมาไม่เต็มร้อย และดอกก็มาแบบเล็ก แต่ถามว่า เอาไว้ไหมผมเอาไว้ฮะผมเอาไว้ เพราะหนึ่งถ้าเราดอกดึง พ่นดึงดอกอีกหน่อยหนึ่งมันก็ได้มาอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยผมเพิ่งจะ ดึงไปเมื่อวันก่อน เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยวันก่อนน่าจะเป็นวันก่อน เนี่ยจากที่ดอกเล็กๆก็ ตึงขึ้นมา อวบขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะก็ได้อยู่ต้นละ 10-20 ช่อได้30 ช่อก็ยัง พอได้นะฮะ ก็โอเคนะครับผมส่วนอันนี้ไม่ต้องไปถามมันฮะ สายพันธุ์นี้ไม่ต้องไปถามมันฮะ จะพรุนไม่พรุนมันก็มา ไหลยาว ไหลมาแบบยาวๆเนี่ยดู ความดกของเขา ไม่มีใครยับยั้งอะไรเขาได้นะดู ไหลมาเรื่อยฮะไหลมาเรื่อย นะ ไหลมาแบบเรื่อยๆยาวๆเลยนะ เนี่ย กิ่งเล็กกิ่งน้อยมาหมดนะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยมาหมด เนี่ยดู ดูฮะเนี่ย นี่ต้นเคนอยู่นี่ เนี่ยต้นเคนแยกออกมาอยู่นี่ ติดลูกตรงนี้ มาติดตรงนี้ แล้วก็มาติดตรงนี้ ช่ออีกช่อหนึ่งช่อตรงนี้ ช่อหนึ่ง หลุดจากช่อตรงนี้ มาตรงนี้ เนี่ยหลุดจากตรงนี้มาอีกตรงนี้ต่อ แล้วก็จะไหลมาตรงนี้ต่อ เนี่ย แม้แต่กระทั่งเนี่ยปลายยอด ก็ยังมีต่ออีกนะถ้ายอดเดินกว่านี้ก็ ดอกเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ สายพันธุ์นี้มันก็ดีอย่างหนึ่ง แต่ว่า ผมกำลังทดลองอยู่นะสายพันธุ์นี้ กำลังทดลองคือเอา ตอของเนี่ยที่ผมตอนไว้เนี่ย สำหรับออเดอร์ที่บางท่านจองมา ก็เอาตอเขาเนี่ยเสียบกับพันธุ์ดีของเรา และจะทดลองดูนะฮะแต่ว่า จะรู้ผลก็คงจะเป็นปีหน้า เพราะปีนี้กำลังจะเริ่มทดลอง แต่ ดูลำต้นเขา อวบใหญ่มาก อันนี้ไม่ใช่กิ่งตอนฮะเป็นกิ่งปักชำที่ผมเอากิ่งแก่ลักษณะนี้แหละเนี่ย แก่ลักษณะนี้ ตัดมาจากบ้านหลังเก่าแล้วก็มาเสียบปักชำ เสียบเลยนะไม่ใช่กิ่งตอนหรืออะไรนะเสียบปักชำแล้วก็มาปลูกเลยดู ลำต้นของเขา ปีกว่าๆนะ ลำต้น เท่าข้อแขนแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่น่าสนใจและน่าติดตาม นะครับ ก็เห็นเขาเรียกกันว่าคิมซอนฮะแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์ไหนกันแน่ บางท่านก็ว่าเกาหลีบางท่านก็ว่ากิมซอน ตอนผมซื้อมาเขาก็บอกว่ามัดแขนฮัมเบิร์กผมก็งงเลยนะทีนี้มันกลายเป็น ไม่รู้ว่าเรียกสายพันธุ์ไหนกันแน่นะไม่ยืนยันไม่ฟันธงนะฮะ เอาเป็นว่าเป็น จะเรียกว่าองุ่นป่าติดลูกดีกว่าเนาะ องุ่นป่าติดลูกดีกว่า แต่ถามว่าปลูกตอนแล้วปลูกได้เลยไหมนะดูสังเกตดูได้เลยต้นเนี่ย ต้นนี้คือไม่ใช่ตอนนะไม่ได้ตอนไม่มีรากด้วย เอากิ่งแก่แบบอย่างนี้นี่มา แก่แบบนี้มาแล้วก็เสียบปักชำกับดินแล้วก็ออกรากมา ก็โตขึ้นมาทุกวันนี้ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูเป็นแนวเขากิ่งก้านสาขาเขาโน่น สุดโน่น ทางนี้ก็ไปสุดนี่โน่น เห็นไหมรอยตอนฝั่งโน้น ก็ค่อนข้างกินพื้นที่นะฮะ ถ้ามีที่หนึ่งงานหนึ่งต้นหนึ่งอ่ะสามารถไปได้เลยอ่ะหนึ่งงาน ก็โอเคนะครับคลิปยาวนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะฮะจนจบนะครับ ถ้าใครดูแล้วมีประโยชน์มีสาระก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe อะไรก็แล้วแต่นะฮะ กดสับตะไคร้ก็ได้นะแต่ Subscribe ไม่ได้ก็กดสับตะไคร้ก็ได้นะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป มีคลิปดีมีสาระ ต่อไปนะครับ หรือใครสงสัยใน แง่มุมแบบไหนในการปลูกองุ่นก็ลองทักมาถามดูได้นะครับผม อาจจะไม่เก่งนะฮะแต่ว่าก็พอรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ไม่เก่งอาจจะไม่เก่งอาจจะไม่มีสวนได้เปิดได้อะไรกับเขานะฮะเนื่องจากเนี่ย ธรรมชาตินะสู้กับภัยธรรมชาติอยู่ คือที่ตรงนี้มันต่ำนะยกร่องขึ้นประมาณ 1 เมตร แต่ก็ไม่พ้นนะน้ำก็ท่วมอยู่ดีเพราะน้ำมันไม่มีทางไป แต่อันนี้ก็ผมก็สูบน้ำออกได้2 วันแล้วก็โอเคแล้วแห้งแล้ว ถ้าไม่มีน้ำซ้ำมาก็ไม่เป็นไรฮะก็ต้องถือว่าได้ปีนี้น่าจะได้ พอได้ชิมฮะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับผม